สวัสดีครับสามยี่ครับ ได้ข่าวว่าไม่มีกำลังครับ จะมาให้ช่าง จูนให้ใหม่ครับ
เหี้ยก็ อะไร รถดำไม่พอตก ช่างชาติ
ตัวนี้ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เขาจะบอกเอามาจูนคาบูใหม่ ตัวนี้เป็นเครื่องสามสี่สี่นะครับ
ให้ตัวมันมึงบอกว่ารถพี่ผมก็มาลงอยู่ตรงนี้นะ ไอ้เหี้ยใครจะมึงมายังก่อน รถทีมงานก็มาลงอยู่ตรงนี้แหละวะ
ตัวนี้ตัดตกแต่งน็อตนิดหน่อยครับ โอเคครับผม
คิดอยู่ว่ามึงไปวัดมองนี้มึงต้องเว้า